สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องโฟกัส Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดคลิปที่ ช่องเย็นนะคะ
จังหวัด
จังหวัดกำแพงเพชรรู้ไหมคะว่าทำไมเปิดคลิปเป็นช่องโฟกัส Channel เพราะว่าน้องนายไม่อยู่ น้องนายแบบว่าเหมือนจะเมารถหรือว่าจะอ้วกนี่แหละค่ะ เพราะว่าขึ้นเขามานะคะ กว่าจะถึง
ไกลไหมคะ
ไกลมาก
แล้วขึ้นมาถึงแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
นะ
เย็นมาก
โฟกัสเดิมเอาเสื้อกันหนาวมาหนาวมาก
แล้วเส้นทางที่มาเป็นยังไงบ้างคะ
วงเป็นล้อมรอบเลยค่ะ แล้วก็จะมีเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็จะมีที่พักแต่ว่ากว่าจะขึ้นมาได้มันสูงมาก
อ๋อ
เพื่อนๆมาดูเลยนี่น่ะสูงมากเลยค่ะ
นี่เราอยู่บนยอดเขานะคะ
ใช่ ตอนนี้โฟกัสเดินมาขี่รถขึ้นมานะคะ ไม่ได้วิ่งมานะคะ
อันนี้เราแบบว่าอยู่ที่จุดกลางเต็นท์นะคะ
ใช่ค่ะ
คนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็เย็น
เย็นสบาย
อ่ะ ปิดคลิปได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะปิดคลิป เพราะว่าเราจะลงเขากลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าเรายังไม่ลงเขากลับบ้านมันก็จะไกลเกินไปนะคะ แล้วมันก็จะนานและทำให้มันก็จะเย็นนะคะ แต่ตอนนี้โฟกัสจะบอกว่าขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องโฟกัส Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย